กล้องนี้นะครับ
สวัสดีครับร้านกรนะครับ
ขอบคุณนะครับ
ตัวใหม่นะครับ
มาตลอด
อ่ากระเป๋าเนี่ยเอ้ยไม่ใช่กระเป๋า หมวกเนี่ยส่วนมากก็คือเป็นทรงเดิมนะครับ เปลี่ยนแค่โลโก้อะไรพวกนี้นะครับ เป็นโลโก้ดาว
เรารู้สึก
บางทีเป็นปัก บางทีเป็นสกรีนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
เขาทำอะไรให้เราบ้าง
นอกนั้นก็คือเหมือนเดิมนะครับ
ก็ทุกอย่างครับเป็นสมองเป็น
ตัวนี้เป็นปักนะครับ
สำหรับมูซาแล้ว
ตัวนี้มีสามสีนะ มีสีฟ้าด้วยแต่ผมไม่ได้เอาสีฟ้ามานะครับ
สิ่งที่ทั้งคู่
สีดำนะครับ
มอบให้กับ
สายข้างหลังปรับได้นะครับ
แล้ววันนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่
ข้างในโล่งๆครับผม
ได้มอบความรักจริงๆนะครับมูซาครับ
สีน้ำตาลนะครับ เป็นโลโก้ปักนะครับ ข้างๆเรียบๆนะครับ ข้างหลังสายปรับได้เหมือนกัน ข้างในโล่งๆนะครับ
น้องๆพวกเขาดีใจ ที่เขาได้ทำสิ่งนี้กับลุงหนิงพี่ซุปคิดว่าสำหรับลุงหนิงเนี่ย
ปีกนะครับ พวกปีกพวกนี้ขนาดเดียวกันหมดนะครับ
อะไร
ความยาวเท่ากันหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็ยาวเท่ากันนะครับ
คือเขาเหมือนกับ
ราคานะครับ ราคา ราคาห้าร้อยเก้าสิบบาทครับ
แล้วก็แบบเป็นความสามารถคือ
ราคาปกติ
ถ้า
อ่า ถ้าเป็นรุ่นคลาสสิกก็สี่ร้อยเก้าสิบนะครับ เหมือนกันนะครับ แค่แตกต่างที่โลโก้เท่านั้นเอง
พิเศษนะครับ
นะครับ
หัวใจ
ร้านกรนะครับ ฝากด้วยนะครับ สวัสดีครับ
ของคนต้องอยู่ที่คน